สวัสดีครับจรัญ service นะครับ วันนี้ช่างจรัญก็จะมารีวิวนะครับ แนวทางการตรวจเช็คซ่อมเครื่องซักผ้ายี่ห้อซัมซุงนะครับ รุ่น แปด กิโล ดับเบิลยู เอ หนึ่งศูนย์ ยู ศูนย์สาม นะครับ อาการเสียที่ช่างจรัญนำมารีวิวก็คือไม่ปั่นแห้งนะครับ ขึ้นโค้ด Error SE นะครับ ตรวจเช็คแก้ไขง่ายๆ คุณก็ทำได้นะครับ โอเคครับ ในคลิปนี้ช่างจรัญก็พยายามตัดตอนรีวิวในการรีวิวนะครับก็จะเอาแบบสั้นๆนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ทำการกดปุ่ม power กดปุ่ม start นะครับ เราจะทำการตรวจเช็คระบบการทำงานของโปรแกรมนะครับ ตรงนี้โปรแกรมมันก็จะฟ้องขึ้นมาคือใช้เวลา สี่สิบหก นาทีนะครับ ระบบการทำงานก็จะกระพริบในลักษณะการซักอยู่นะครับ เราก็จะตรวจเช็คว่าระบบการซักมันทำงานเป็นปกติหรือเปล่านะครับถ้าเปิดดูแล้วก็ทำงานเป็นปกตินะครับ ถ้ามันทำงานเป็นปกติเวลาเปิดฝาขึ้นมานะครับ มันก็จะฟ้องด้วยโค้ด ดี อี นะครับ ถือว่าระบบเป็นปกตินะครับ ถ้าเกิดขึ้นมาไม่มีโค้ด ดี อี ก็แสดงว่าผิดปกตินะครับ โอเค ตรงโค้ด ดี อี ก็คือ Error นะครับ ประตูมัน Error ไป หลังจากที่ได้ทำการซักไปสักพักใหญ่นะครับ ประมาณสิบนาทีในสิบนาทีกว่าๆนะครับ โปรแกรมการทำงานออโต้ก็จะมีไฟโชว์เตือนอยู่นะครับ แสดงอยู่นะครับ ก็จะตอนนี้ซักไปประมาณ สิบหก นาทีก็จะมาตำแหน่งที่ทำการล้างนะครับ ถ้าเกิดว่าโปรแกรมการล้างเนี่ยมันเดนน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาในการเดนน้ำนานเกินไป หรือระบบการเดนน้ำมันผิดปกตินะครับมันก็จะขึ้นโค้ด Error นะครับ ลักษณะที่ใช้เวลานานเกินไปนะครับ อย่างที่เห็นก็คือขึ้นโค้ดเป็น SE นะครับ ไฟแสดงสถานะต่างๆ มันก็จะดับไปนะครับ ตรงนี้ไม่มีโชว์เลยนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีการบอกสถานะเลยนะครับ ตรงโปรแกรมออโต้ต่างๆ ก็ไม่มีนะครับ ตรงนี้ก็แสดงว่าระบบมันได้ Error ไปแล้วนะครับ มันก็จะขึ้น Error ค้างตลอดเวลานะครับ มันก็จะไม่ไม่มีการปั่นแห้งนะครับ แนวทางที่ช่างจรัญจะแนะนำนะครับ ก็คือให้เช็คระบบอีกทีหนึ่งนะครับ ระบบของมันก็คือให้แนะนำกดปุ่ม Start ย้ำอีกทีหนึ่งว่าระบบมันทำงานเป็นปกติหรือเปล่านะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ จากนั้นก็มาสังเกตที่โปรแกรมเวลาในการทำงานนะครับ มันก็จะฟ้องอยู่ที่ตำแหน่งการล้างครั้งที่หนึ่งแล้วก็ปั่นแห้งครั้งที่หนึ่งนะครับ มันไม่ทำงานนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าระบบการซักทำงานเป็นปกติ แต่อาจจะมีปัญหาตรงที่ระบบเช็คระดับน้ำหรือตัว pressure ผิดปกตินะครับ แนวทางการตรวจเช็คช่างจรัญก็จะแนะนำก็คือให้ดูว่ามอเตอร์คอยดึงวาล์วเนี่ยมันทำงานเป็นปกติหรือเปล่า พอมอเตอร์ทำงานปกติมันก็ต้องดึงเปิดวาล์วนะครับ ถ้าดึงเปิดวาล์วแล้วน้ำมันออกเป็นปกติ ถือว่าระบบ เดน มอเตอร์เดนคอยดึงวาล์ว เป็นปกตินะครับ ตอนนี้ช่างจรัญก็แนะนำว่าให้ตรวจเช็ค ระบบเช็คระดับน้ำนะครับ อย่างที่เห็นในคลิปนะครับ มันจะมีผ้า คราบดำๆอยู่ตรงที่เช็คระดับน้ำนะครับ ตรงนี้อาจจะมีตะกอนมีฝุ่นมีตะกอนเหนียวๆไปอุดมันนะครับ วิธีการเช็คที่ง่ายที่สุดที่ช่างจรัญแนะนำก็คือถอดสายวัดระดับน้ำหรือสาย pressure ออกนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราถอดออกแล้วตัวระดับ pressure เนี่ยถือว่ามันมีอากาศเข้าไป ลูกลอยของ pressure มันก็จะตกลงมานะครับ ถ้าเป็นปกตินะครับ pressure มันตกลงมาแล้ว ปกติแล้วถ้ารอสักพักหนึ่งเนี่ย ระบบมันก็จะเซตเป็นระบบปั่นแห้งนะครับ เราก็ต้องสังเกตดู คอยดึงวาล์วแล้วก็วาล์วจ่ายน้ำเอ้ยวาล์วดึง เปิดวาล์วน้ำเนี่ยมันทำงานเป็นปกติหรือเปล่านะครับ ถ้ามันเป็นปกติแล้วเราสังเกตดูว่าสักอึดใจหนึ่งนะครับ มอเตอร์มันต้องอทำการหมุนนะครับ ถ้าเกิดว่ามันยังไม่หมุนก็แสดงว่าระบบ pressure อาจจะมีปัญหานะครับ ตรงนี้ก็หมุนออกมาได้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็พอสรุปได้นะครับ อาจจะเป็นที่ รูของระดับน้ำของตัวถังของ pressure นะครับ มันอาจจะสกปรกนะครับ เราต้องอเปิดถังเข้าไปล้าง ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีคราบดำๆอยู่นะครับ หรือไม่งั้นก็ต้องเป็นที่สายของ pressure หรือตัว pressure เสียเองนะครับ เห็นไหมครับ วิธีการตรวจเช็คที่ง่ายๆที่ช่างจรัญนำมารีวิวนะครับ ช่างจรัญก็หวังว่าน่าจะเกิดประโยชน์สำหรับท่านที่ มีปัญหาเกี่ยวกับการ ซักผ้าแล้วมันไม่ปั่นแห้งขึ้นโค้ด Error SE นะครับ ช่างจรัญก็นำมารีวิวเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการตรวจเช็คนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่างจรัญถูกใจถูก ในเนื้อหาก็กดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่างจรัญด้วยนะครับ สวัสดีครับ